ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้านี้นะครับ ผมจะ แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับได้รับทราบเนื่องจากมีเพื่อนสมาชิกเข้ามาถามว่าโดโลไมต์กับยิปซัม อันเดียวกันหรือไม่ใช้แทนกันได้หรือไม่หรือใช้ร่วมกันได้หรือไม่นะครับวันนี้ผมจะให้คำตอบในเรื่องของ โดโลไมต์นะครับโดโลไมต์นั้นคืออะไรนะครับ องค์ประกอบของโดโลไมต์เขาเรียกว่าแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ หรือ ที่เป็นเขาเรียกว่า หินปูนหินกระดูกนะครับภาษาชาวบ้านเรียกว่าหินปูนหรือหินกระดูกนะครับแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับสูตรทางเคมี มีตัว C ตัว A แล้วก็ตัว C ตัว O แล้วก็ห้อยด้วย3 3เขาเรียกว่า3อะตอมนะครับ3อะตอมสาร3ส่วน3องค์ประกอบก็แล้วแต่จะเรียกนะครับที่เป็นเลขห้อยอยู่นะครับ มันแทนค่าอะตอมนะครับอะตอมก็คือส่วนเล็กๆนะครับเขาเรียกอะตอมนะครับ โดโลไมต์นี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับโดโลไมต์ประกอบไปด้วยแคลเซียมไดออกไซด์ 30.40% นะครับแล้วก็มีแมกนีเซียม ไดออกไซด์ 21.7% แล้วก็มี คาร์บอเนต นะครับ2อะตอมเนี่ยมีอยู่ 47.9% นั่นคือองค์ประกอบทางเคมีธาตุแต่ละธาตุคราวนี้เรามาทำความเข้าใจว่าหน้าที่ของแคลเซียมนะครับมีหน้าที่อะไรแคลเซียมนะครับ ตัวแคลเซียมตัวนี้นะครับก็เหมือนกับยิปซัมนะครับที่มันมีองค์ประกอบในส่วนของยิปซัมอยู่ด้วยซึ่งผมได้ทำคลิปลงไปแล้วนะครับ ดูที่ว่ามันจะมีความแตกต่างไหมแต่แคลเซียม คาร์บอเนตตัวนี้มันมีอยู่ 30.40% นะครับมีหน้าที่แบ่งเซลล์เป็นโครงสร้างของผนังเซลล์นะครับ ช่วยผสมเกสร ช่วยในการ งอกของเมล็ด แล้วก็ ลำเลียงอาหารแล้วก็ปรับความสมดุลความเป็นกรดเป็นด่างให้กับพืชนะครับนั่นคือหน้าที่ของแคลเซียมแต่จริงๆหน้าที่มันเยอะกว่านี้นะครับ ค่อนข้างละเอียดยิบย่อยลงไปแต่ผม ยกมาพอให้เห็นว่ามีหน้าที่อะไรบ้างแบบคร่าวๆก่อนนะครับในเรื่องของแคลเซียมนะครับส่วนธาตุแมกนีเซียมล่ะแมกนีเซียมเป็นองค์ประกอบของคลอโรฟิลล์คลอโรฟิลล์ก็คือสารสีเขียวนั่นเองนะครับทำให้พืชมีสีเขียวนะครับ แมกนีเซียมตัวนี้ส่วนมากก็จะทำหน้าที่ ควบคู่กันกับธาตุกำมะถันนะครับแมกนีเซียมก็ทำให้สีเขียวกำมะถันก็ทำให้พืชมีสีเขียวทนนานนะครับก็จะทำหน้าที่คล้ายๆกันแมกนีเซียมนี้หน้าที่ต่อไปก็คือช่วยสังเคราะห์กรดอะมิโนกรดอะมิโนก็คือเป็นองค์ประกอบของโปรตีนนั่นเองนะครับแล้วก็ ทำให้มีวิตามินแล้วก็สร้างไขมันช่วยสังไขมันช่วยสังเคราะห์ไขมันและน้ำตาลนั่นคือหน้าที่ของแมกนีเซียม นะครับ ข้อถัดไปช่วยความ ความเป็นกรดเป็นด่างในเซลล์พืชให้เหมาะสม ช่วยในการงอกของเมล็ดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าทางดินก็ตามนะครับ ช่วยในการปรับความสมดุลความเป็นกรดเป็นด่าง เพราะฉะนั้นโดโลไมต์ตัวนี้ แคลเซียมก็ปรับความสมดุลความเป็นกรดเป็นด่าง แมกนีเซียมก็ปรับความสมดุลความเป็นกรดเป็นด่าง เพราะฉะนั้นโดโลไมต์มีทั้งแคลเซียมและแมกนีเซียม เขาจึงนำมาเพื่อปรับความเป็นกรดเป็นด่าง ไม่ให้มันเป็นกรดเกินไป ไม่ให้เป็นด่างเกินไปนั่นเองนะครับ ปรับความสมดุลให้กับต้นพืชนะครับ แม้แต่ทางใบนะครับ ใส่แคลเซียมใส่โดโลไมต์ไปแล้วนะครับ มันมีทั้งธาตุแคลเซียมและแมกนีเซียม พืชลำเลียงขึ้นสู่ต้นพืชนะครับรากของเขาลำเลียงขึ้นสู่ท่อน้ำท่ออาหาร จะไปปรับสมดุลนะครับ เพื่อป้องกันอากาศที่มันสะพัดหรือป้องกันในเรื่องของร้อนๆหนาวๆในเรื่องของความไม่สมดุลของพืชเหมือนกับคนนะครับก็เรียกว่าทุเรียนป่วย ตัวนี้ก็สามารถไปปรับความสมดุลให้กับต้นพืชได้เช่นกันโดยธรรมชาตินะครับ จริงๆ แล้วธรรมชาตินี้มีแคลเซียมแมกนีเซียมอยู่ในดินอยู่แล้วนะครับ แต่เราไม่ทราบว่ามีมากหรือมีน้อยนะครับ เขาก็จะได้กินเท่าที่เขามี หรือเขาหาได้ในบริเวณผืนแผ่นดินนั้น เพราะดินแต่ละที่มีความแตกต่างกัน มีธาตุอาหารความแตกต่างกันมันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าปลูกทุเรียนนั้นปลูกในส่วนที่มีแร่ธาตุ สมบูรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนศรีสะเกษไม่ว่าจะเป็น ทางจันทบุรีระยองปราจีน ดินโฟน้ำโฟอากาศ โฟน้ำโฟอากาศได้ดี อากาศก็สภาพความร้อนชื้น แล้วก็ มีฝนตกบ้าง แล้วก็มีแร่ธาตุอาหารที่สมบูรณ์ทุเรียนจึงโตเร็ว เราจะดูใน YouTube ว่าปลูกทุเรียนปลูกง่ายๆครับขุดหลุมปลูกเหยียบยังไงก็ขึ้นนะครับ แต่ถ้ามาปลูกในจังหวัดอื่น ภาคอื่น มีแร่ธาตุต่างกัน ดินต่างกัน อากาศต่างกัน น้ำต่างกัน เพราะฉะนั้นมันจะไม่ง่ายนะครับ เหมือนเซียนที่เขาทำโชว์ให้ดูนะครับ มันจะไม่ง่ายอย่างนั้นนะครับ อย่างกรณีที่อย่างแถวอุบลอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะเป็นดินทรายร่วนปนทรายอย่างนี้เป็นต้น ในขณะเดียวกันก็มีแร่ธาตุอื่น ๆ ที่ค่อนข้างสมบูรณ์จึงสามารถปลูกทุเรียนได้ เร็วและดี ก็ไม่ต่างกับต้นมะขามที่อยู่ใกล้ๆผมนี้นะครับ ผมอยู่หล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์มะขามพวกนี้เป็นไม่ว่าจะเป็นสีทอง ไม่ว่าจะเป็นหมื่นจง ไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกว่าประกายทองประกายดาวอะไรก็แล้วแต่นะครับเนี่ยปลูกยังไงผมไม่เคยรดน้ำไม่เคยใส่ปุ๋ยเลยครับ ซึ่งมันเป็นดินผมก็ไม่แน่ใจว่าดินแถวจังหวัดเพชรบูรณ์นี้เป็นดินลักษณะแบบไหน ผมมาปลูกตรงนี้ครับน้ำขังทั้งปีน้ำท่วมทั้งปีก็ไม่ตาย ไม่เคยใส่ปุ๋ย ไม่เคยรดน้ำเลยตั้งแต่ปลูก มันก็ขึ้นครับ แล้วก็มีผลผลิตนะครับ แล้วก็หวานด้วย ในขณะเดียวกันนะครับ ผมก็เอามะขามต้นพันธุ์นี้แหละนะครับ เอาไปปลูกที่โคราชนะครับ ที่โคราชพอไปปลูกแล้วนะครับ มันออกมามันไม่หวานครับ รดน้ำใส่ปุ๋ยอย่างดีแต่มันไม่หวานนะครับมันไม่หวานแล้วเนื้อของมันก็จะบางนะครับ อมออกไปทางเปรี้ยวด้วยอย่างนี้เป็นต้นเขาเรียกว่ามันกลายพันธุ์ทั้งที่เอาทาบกิ่งไปนะครับเห็นไหมครับ มันเป็นตัวอย่างว่า พื้นที่บางอย่างมันมีความต่างเหมาะสำหรับพืชบางอย่างอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีความต่างเหมือนกับมะพร้าวน้ำหอมเช่นกันถ้าแถวอยู่สมุทรสาครสมุทรสงคราม นครปฐมเห็นไหมครับมะพร้าวจะหอมหวานมีกลิ่นเราเอาลูกสายพันธุ์ที่สวนผมก็มีเยอะแยะนะครับผมปลูกประมาณ20ข้างในนะครับ ข้างในนะผมก็มี 5-6 ปีแล้วก็ได้กินแล้วแต่มันไม่หอมครับไม่หวานด้วยอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นทุเรียนก็เหมือนกันอันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นว่าทุเรียนก็เหมือนกันไม่ได้หมายถึงว่าปลูกแล้วจะเหมือนกันนะครับมันจะมีความต่างค่าของดินต่างธาตุอาหารในดินมีความแตกต่างนะครับเพราะฉะนั้น เขาจึงนิยมเอาโดโลไมต์มาปรับให้ค่า pH ให้อยู่ 5.5 ถึง 6.5 นั่นคือ สิ่งที่เขาใส่โดโลไมต์เพื่อนสมาชิกถามว่าใส่โดโลไมต์กับยิปซัม อันเดียวกันหรือไม่ถามว่าต่างกันนะครับ ยิปซัมใส่เพื่อ เสริมเติมแคลเซียมช่วงที่เขาทำดอก ทำผลผลิตที่ทุเรียนที่มีผลผลิตแล้วนะครับเพื่อให้ไปเสริมเติมแต่งสีแต่งกลิ่นแต่งรสให้กับทุเรียนที่มีผลผลิตเขาจะเน้นอย่างนั้นนะครับส่วนโดโลไมต์ใส่เพื่อปรับค่าของดินนะครับถ้าดินเป็นกรดนะครับมันมีเครื่องวัดอยู่นะครับถ้าไม่ถึง 5 อย่างเงี้ยก็จำเป็นจะต้องใส่โดโลไมต์ซึ่งโดโลไมต์นั้นมีธาตุแคลเซียมในการปรับความสมดุลของดินมีแมกนีเซียมในการปรับความสมดุลของดินเพื่อไม่ให้ดินเป็นกรดอย่างนี้เป็นต้นเขาจึงใส่โดโลไมต์นะครับเพื่อที่จะปรับความสมดุลจากการเป็นกรดก็จะ ค่าของดินก็จะขยับขึ้นสู่ความเป็นด่างมันก็จะอยู่กึ่งกลางพอดีก็คือ 5.5 ถึง 6.5 นั่นคือหลักการและเหตุผลว่า ทุเรียนแบบไหนพื้นที่แบบไหน และใส่ช่วงไหนของโดโลไมต์ยิปซัมควรใส่ช่วงไหนแบบไหนให้กับทุเรียนแล้วก็ไม่สามารถจะเอามาผสมกันแล้วก็ใส่ได้นะครับมันจะเป็นปัญหาเป็นปฏิปักษ์ต่อกันนะครับเป็นปฏิปักษ์ต่อกัน ระหว่างแคลเซียมกับแมกนีเซียมนะครับจริงๆมันก็เป็นปฏิปักษ์ต่อกันอยู่แล้วถ้าเราเอามาผสมโดยที่เรารู้เท่าไม่ถึงการนะครับก็จะยิ่งทำให้ไปตึงธาตุอาหารนะครับเพราะว่าธาตุอาหารมันมีอยู่3อย่างนะครับลงท้ายด้วยเซียมเซียมตามที่ผมได้ทำคลิปไปแล้วมีแคลเซียมแมกนีเซียมแล้วก็โพแทสเซียม3ธาตุนี้ถ้าธาตุใดธาตุหนึ่งมันไม่สมดุลมันเยอะเกินไปมันก็จะเป็นโทษต่อพืชทำให้ดินเป็นกรดหรือจะไปตึงธาตุอาหาร ไว้ในดิน เพราะฉะนั้นห้ามผสมโดยเด็ดขาด ถ้าหากเราจะใส่ยิปซัมก็เลือกใส่ถ้ามีผลผลิตจึงใส่ยิปซัมถ้ายังเป็นทุเรียนเล็กขนาดนี้ปี 2 ปี ต้องการที่จะปรับค่า pH ของดินก็ให้ใส่โดโลไมต์ประมาณนี้ ก็คงจะมีประมาณเท่านี้ที่จะชี้แจงแล้วก็แชร์ประสบการณ์จากการศึกษาเล่าเรียนมาก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าประสบการณ์ในเรื่องของการทำการเกษตรทำสวน บวกผนวกกับเอาหลักวิชาการเข้าไปจับนะครับ แล้วเราก็จะรู้เข้าใจว่าธาตุแต่ละธาตุมีหน้าที่แบบไหนอย่างไร แล้วก็สามารถที่จะเลือกซื้อ สินค้าเลือกใช้ สินค้าได้ถูกต้องตามที่ พืชต้องการนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปนี้ในเรื่องของ โดโลไมต์นะครับ ส่วนจะทราบรายละเอียดก็ขอฝากคลิปในเรื่องของ ยิปซัมใส่แบบไหนอย่างไรนะครับ ผมทำ2คลิปนะครับ เพื่อเปรียบเทียบให้เห็นว่ามีความต่างกันแบบไหนอย่างไร ก็คงจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ